สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องผมเลยนะครับ ก็คืออ่าสมมุติว่าเราเป็นมือใหม่นะครับ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ การที่เราจะคัดเลือกบางทีมือใหม่ไม่ทราบนะครับ ว่าเราจะคัดเลือกยังไงความรู้เยอะแยะไปหมดเลย คนนู้นพูดคนนี้พูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราต้องตระหนักด้วยนะครับว่าเราเอาเงินไปลงทุนแล้วเราต้องไม่ขาดทุนนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดก็ยังขาดทุนอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยคือเราต้องมีวิธีการสมมติว่าเราไม่อยากเรียนรู้อะไรเลยมากมายนะครับ เราก็ต้องไปเอาความรู้ของนักวิเคราะห์นะครับ ที่เขาวิเคราะห์มาแล้วว่าหุ้นตัวนี้เป็นยังไงนะครับ แต่ขอให้เราเสียเวลาอ่านนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เราเสียเงินเสียทองไปกับการเล่นหุ้นนะครับ ทีนี้วิธีการดังนี้เลยนะครับ ให้เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ settrade ดอท คอม นะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วทีนี้ เราก็ไปที่นะครับ ไปที่หุ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูหุ้น แล้วก็ไปที่ประมาณการโดยนักวิเคราะห์นะครับ สมมุติว่าตอนนี้เรายังไม่มีหุ้นเลยนะครับ ก็คือที่ผมพาเข้ามาเนี่ยก็คือมาหาหุ้นที่ว่ามีเจ้าหน้าที่ เอ่อ มีนักวิเคราะห์ได้วิเคราะห์ไว้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในเว็บนี้นะครับ ก็คือเว็บ settrade ดอท คอม นะครับ นั้นเราไปดูกันนะครับ ทีนี้ให้มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูสรุปรายชื่อหุ้นทั้งหมดใน ไอ เอ เอ Consensus นะครับ แล้วก็ Go นะครับ กด Go ไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นรายชื่อหุ้นทั้งหมดนะครับ ที่ที่จะมีนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์นะครับ นะครับ คือถ้าเราไม่ต้องการที่จะศึกษาอะไรมากนะครับ คือจริงๆอ่ะ การที่เราจะซื้อหุ้นสักตัวนะครับ เราต้องรู้พื้นฐานของหุ้นตัวนั้นว่ากิจการเขาดีหรือไม่นะครับ และตอนที่จะเข้าซื้อเราก็ต้องเอ่อดูกราฟเป็นนะครับ ดังนั้นมือใหม่บางคนน่ะเขาเขายังไม่ได้ศึกษาอะไรสักอย่างเลย แต่ว่าเขาต้องการหุ้นและขออย่าให้ต้องศึกษามากได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกเอ่อ หมวดไหนดีอ่ะ สมมุติว่าผมเลือกหมวดแพทย์แล้วกันนะครับผมเลือกตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับ อ่า บี ดี เอ็ม เอส นี่นะครับพอเราคลิกไป บี ดี เอ็ม เอส มันก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะมี รายชื่อของโบรกเกอร์ที่เขาได้วิเคราะห์ไว้นะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมมีวิเคราะห์ไว้ตั้งสิบเจ็ดโบรกเกอร์นะครับแล้วเราสามารถที่จะเนี่ยมันเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเราก็สามารถที่จะมาอ่านรายละเอียดว่าเอ่อ เขาวิเคราะห์ไว้ว่ายังไงบ้างนะครับแล้วตรงนี้ก็คือราคาเป้าหมายนะครับว่าเขาให้ไว้กี่บาทก็คือราคาเป้าหมายก็คือราคาสูงสุด นะครับก็คือเอ่อทำให้เราได้ได้ตระหนักและชั่งใจว่าเออมันถึงราคาที่นักวิเคราะห์ให้ไว้แล้วนะครับว่าเราควรจะขายไหม อ่า นะครับคือราคาตรงนี้นะครับเห็นไหมแต่ละโบรกก็ให้ไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่เราใช้วิจารณญาณว่าเราชอบโบรกไหนเราอยากจะเชื่อโบรกไหนแล้วสุดท้ายอะนะทั้งสิบเจ็ดนี่มันก็จะมีราคาเฉลี่ยนะว่ายี่สิบห้าบาทกว่า นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นการเลือกหุ้นวิธีหนึ่งนะครับว่าเราสมควรที่จะเชื่อนักวิเคราะห์หรือเปล่านะครับ ดีกว่าที่ เลือกโดยการมโนหรือจินตนาการโดยไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเพราะว่าเรามือใหม่เราไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยแล้วก็ไม่ได้ดูข้อมูลอะไรประกอบการตัดสินใจเลยแต่ตรงนี้เรายืมมือนักวิเคราะห์นะครับว่าเอ่อเราสมควรที่จะเชื่อเขาไหม ผมว่ามันก็ดีกว่าถ้าเรามือใหม่เราไม่ได้ศึกษาอะไรเลยเขาเป็นคนที่อยู่ในวงการและศึกษามาทางด้านนี้เขาย่อมน่าจะมีความรู้ ที่ดีกว่าเรานะครับเราก็ถ้าเราไม่รู้ความมีความรู้จริงๆก็ให้เชื่อตรงนี้ไปก่อน นะครับนั่นก็คือดีกว่า ใช้ใช้มโนใช้ตามใครตามใครโดยที่เราไม่ได้รู้ด้วยตัวเองนะครับ มิฉะนั้นเราจะเสียส่วนต่างของราคานะครับก็คือราคาตกนั่นเองนะครับนั่นก็คืออันนี้นะครับก็คือเป็นคลิปแรกของผมนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ